สวัสดีครับผมมีวัยรุ่นมาลีนะครับ ก็เมื่อวานนะครับก็เห็นการอัปเดตครับของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับซึ่ง ได้อัปเดตกันทันทีครับหลังจากที่ พ่อแม่พี่น้องประเทศข้างเคียงนี่ก็เริ่มจะหวดกันแล้วนะครับก็ตามนี้เลยครับของเราก็ยังดู น้องหมูเด้งกันอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มประกาศแล้วครับสำหรับมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยลีกในปีนี้ซึ่งนะครับขอย้อนกลับไปก่อนแล้วกันก็จะมีคัตโปรชาเลนจ์ก็เหมือนวอลเลย์บอลดิวิชั่น2ของไทยด้วยนะครับซึ่งก็จะจัดแข่งขันในเร็วๆนี้ก็ซึ่งก็ไม่รู้สนามไหนครับใครไปปั่นไปป่วนนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ผมรู้นะครับใครไปปั่นไปป่วนไว้ครับผมก็ไปเม้นนะครับใจเย็นๆอย่ากดดันนะฮะประมาณนี้ ซึ่งวอลเลย์บอลไทยลีกก็เป็นวอลเลย์บอลของสโมสรไทยครับที่จะแข่งขันกันครับแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะแบบรูปแบบจะจัดออกมาแบบรู้เรื่องกระเบื้องบาทยังไงครับก็ติดตามรับชม ส่วนตัวผมตอนนี้ผมก็ ซ้อมรออยู่ครับรออยู่ รอนานแล้วด้วยรอกับ ว่า เมื่อไหร่เขาจะ ประกาศสักทีหนึ่งนะครับก็รออยู่แล้วกันสำหรับแฟนๆที่ติดตามก็อย่าลืมนะครับติดตามวอลเลย์บอลไทยลีกด้วยครับเพราะว่าการติดตามนักกีฬาไทยวอลเลย์บอลไทยลีกนี้ก็ส่งผลการพัฒนาของ กีฬาไทยกีฬาวอลเลย์บอลไทยต่อไปนะครับจะได้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนซี่เยอะขึ้นจะได้เหมือนเป็นอาชีพมีนักกีฬามีรายได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมนะ ฝากด้วยนะติดตามด้วยนะครับผมโอเครู้เรื่องกระเบื้องบาทนะจ๊ะ